กลางดึกคืนหนึ่ง ความหิวโหยเข้าคุกคามระหว่างที่ผมกำลังขี่มอเตอร์ไซค์กลับบ้าน ถนนสายหลักยามวิกาลเงียบสงัด มีเพียงแสงไฟสลัวจากเสาไฟข้างทาง จู่ๆสายตาผมก็ไปสะดุดกับร้านส้มตำเล็กๆ เพิงไม้เก่าๆ ตั้งอยู่ในซอกมืดๆริมทาง ไม่เคยเห็นมาก่อนเลย แสงไฟนีออนเก่าๆ สว่างริบหรี่ เผยให้เห็นหญิงชราคนหนึ่งกำลังโขลกส้มตำอย่างเชื่องช้า ด้วยท่าทางที่ดูประหลาด ผมไม่คิดอะไรมาก ความอยากส้มตำเข้าครอบงำ ผมจอดรถแล้วเดินเข้าไป หญิงชราไม่เงยหน้ามอง เธอยังคงโขลกตำเหมือนอยู่ในภวังค์ ไม่แม้แต่จะเงยหน้ามอง ผมสั่งส้มตำปูปลาร้า หญิงชราหยุดโขลก แล้วเอื้อมมือไปหยิบปูตัวใหญ่หลายตัวที่วางนิ่งสนิทอยู่ในถาด มันดูสดเกินจริง สดจนน่าขนลุก แล้วเธอก็เปิดโอ่งดินเผาขนาดใหญ่ที่วางอยู่ข้างๆ กลิ่นคาวปนเปรี้ยวฉุนกึกพุ่งเข้าจมูก แรงกว่าปลาร้าทั่วไปหลายเท่า ผมแอบเห็นน้ำปลาร้าในโอ่งดินเผา มันข้นคลักดำมืดราวกับซอสเก่าเก็บ เธอตักน้ำปลาร้าใส่ครกด้วยทัพพีที่ดูเก่าคร่ำครึ จากนั้นก็โขลกอย่างเชื่องช้า น้ำส้มตำที่กระเด็นออกมาดูข้นเหนียวผิดปกติอย่างไม่เคยเห็นมาก่อน ผมพยายามปัดความรู้สึกแปลกๆทิ้งไป คิดว่าคงเป็นเพราะหิวจัด เมื่อได้ส้มตำมา ผมรีบขี่กลับบ้านทันที กลิ่นส้มตำหอมฉุนปนกับกลิ่นประหลาดบางอย่าง ที่ผมระบุไม่ได้ ลอยคลุ้งตามลมมาตลอดทาง เมื่อถึงบ้าน ผมรีบเปิดถุงออก ส้มตำดูน่ากิน สีสันจัดจ้านเหมือนส้มตำทั่วไป แต่เมื่อตักเข้าปากคำแรก ผมรู้สึกถึงความกรุบกรอบของอะไรบางอย่าง ที่ไม่ใช่กระดูกปู เนื้อปูที่เคี้ยวไปก็เหนียวหนืดผิดปกติ ความประหลาดใจเริ่มแปลเปลี่ยนเป็นความสงสัย ผมคายสิ่งที่อยู่ในปากออกมา มันไม่ใช่กระดูกปู แต่มันเป็นชิ้นส่วนเล็กๆ สีขาวขุ่น ลักษณะคล้ายกระดูกนิ้วมือ นิ้วคน ผมรีบก้มลงมองส้มตำในจานอย่างละเอียด ใต้เส้นมะละกอที่พูนอยู่ ผมเห็นชิ้นเนื้อซีดๆปะปนอยู่กับปู และน้ำปลาร้าที่เคยดูเหมือนซอสดำ กลับมีเศษเนื้อเล็กๆ ลอยปะปนอยู่เต็มไปหมด กลิ่นคาวประหลาดที่ระบุไม่ได้เมื่อครู่ พลันชัดเจนขึ้นอย่างน่าสะพรึง มันคือกลิ่นศพ ผมพุ่งตัวไปที่อ่างล้างหน้าทันที ด้วยความคลื่นไส้สุดจะทานทน ภาพของร้านส้มตำแห่งนั้น ชื่อเมนู ส้มตำปู ปลาร้าศพ ผุดขึ้นมาในหัวอย่างชัดเจน เช้าวันรุ่งขึ้น ผมรีบกลับไปยังซอยมืดๆนั้นอีกครั้ง แต่ร้านส้มตำเพิงไม้เก่าๆ ที่ตั้งอยู่เมื่อคืน กลับหายไปอย่างไร้ร่องรอย ไม่มีแม้แต่รอยดินที่บ่งบอกว่าเคยมีอะไรตั้งอยู่ตรงนั้นเลยแม้แต่น้อย ผมไม่เคยกล้ากินส้มตำปูปลาร้าอีกเลย โดยเฉพาะตอนกลางคืน เพราะกลัวจะได้ลิ้มรสปลาร้าศพอีกครั้ง และไม่แน่ใจเลยว่าคืนไหนร้านส้มตำปริศนานั้นจะกลับมาตั้งอยู่ริมทางอีกครั้งหรือไม่